ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐนรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะคนวันจันทร์นะครับต้องระมัดระวังช่วงประมาณวันพุธพฤหัสนะครับศุกร์สามวันนี้นะอาจจะอารมณ์สวิงรุนแรงหรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบไม่ค่อยสบายกายสบายใจหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับอะไรในช่วงพุธพฤหัสศุกร์นะครับสามวันนี้ดูดีๆนะฮะที่อาจจะเป็นข่าวคราวหรือได้ข่าวอะไรที่มันน่าประหลาดใจหรือว่าบางทีมันจะเป็นเรื่องอะไรที่เราไม่คาดคิดคาดฝันนะฮะมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เราก็ต้องแก้ปัญหาหรือว่าเราอาจจะใช้ข่าวที่ได้เนี่ยนะครับไปก่อให้เกิดประโยชน์อื่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าคนแต่ละคนทำอาชีพอะไรบางทีมันก็เป็นข่าวแตกต่างกันเพราะว่ามันก็คนละสายงานสายอาชีพแต่ให้รู้ว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะครับทำอะไรต้องระมัดระวังตัวอารมณ์มีการทะเลาะกับแฟนในช่วงดังกล่าวด้วยต้องระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษนะฮะอ่าละโอเคมาเรื่องของงานนิดนึงฮะ มุมดาวเรื่องงานนะครับมันเป็นช่วงของความวุ่นวายนะครับการแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหาเรื่องคนเนี่ยอันตรายมากเลยรู้ว่าอาจจะทำให้เราเหนื่อยนะฮะเหนื่อยท้อล้ากับคนกับงานไม่น่ากลัวช่วงสัปดาห์นี้กับคนน่ากลัวกว่ากับคนที่จะผิดคำพูดผิดวาจาคนอิจฉาคนริษยาคนที่พูดมากคนที่ เล็กใส่ร้ายใส่ความนะระวังคนเหล่านี้นะใครที่อยู่แวดวงใครบางคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับที่มีลักษณะแบบนี้อันตรายมากในช่วงนี้อย่าอยู่ใกล้แล้วก็เรื่องของ การงานใครที่ว่างงานอยู่นะครับในช่วงนี้จะมีจ็อบพิเศษก็ได้แล้วก็มีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะในช่วงนี้ข้อดีเลยนะบางทีมันจะมีเงินเข้าหรือว่าอาจจะเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับอะไรก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยก็มีเงินเข้ามาให้หมุนหมุนนะไม่ใช่เงินสะสมนะฉะนั้นอาจจะต้องหาวิธีที่จะหารายได้พิเศษอื่นๆนะฮะไม่งั้นแล้วมันจะไม่เหลือนะฮะในช่วงนี้อาจจะต้องรีบเร่งหาเงินมากหน่อยนะครับในช่วงนี้แต่ข้อดีคือจะหาได้หรือถ้าเราแบบติดหนี้ติดสินหรือว่ามีเงินให้ต้อง หนี้ที่ต้องชำระนะครับในช่วงใดก็ตามมีโอกาสที่จะได้ถ้าตอนนี้ณวันที่ฟังมันยังไม่มีแต่วันที่ต้องชำระหรือจะมีวิธีที่จะผัดผ่อนผ่อนผันก็จะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เงินในช่วงสัปดาห์นี้มันมีทั้งได้ตรงๆแล้วก็มีทั้งเฮงอาจจะถูกหวยก็ได้หรือว่าจะได้โชคลาภอื่นๆก็ได้นะเรียกว่ามันมีวิธีที่จะให้มีเงินมาทันเวลานะครับประมาณนี้แหละเรื่องความรักนะครับในช่วงวันนี้นะครับมุมดาวสัปดาห์นี้นะฮะมุมดาวมันระวังถ้าคนโสดอาจจะเจอคนที่อายุมากกว่าหรือเจอคนที่แก่กว่าเจอคนที่มีอาวุโสบางคนทำตัวอาวุโสมหากุลประมาณนี้นะฮะบางคนทำตัวแก่หรือเปล่าก็แล้วแต่เรียกนะแล้วแต่คำจำกัดความนะก็อาจจะ คุยค่อยๆคุยแล้วกันนะฮะคุยๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรไปนะฮะพวกแก่นี่เก่านะนี่เขารู้วิธีหลอกล่อเราเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังดีๆนะ แล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะในช่วงนี้มุมดาวมีความรักแล้วก็มีความผูกพันพูดคุยอะไรต่อกันนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ดียังจะมีโอกาสไปไหนมาไหนร่วมกันไปในเส้นทางหรือว่าในกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับให้เด็กให้ได้ไปด้วยกันประมาณนี้แล้วก็ ระยะนี้นะครับถ้าใครที่ติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายระหว่างครอบครัวนะฮะก็จะมีวิธีแก้ทางแก้ทางออกเนาะแล้วก็ข้อดีคือเรื่องของความรักนะฮะ ใครที่มีคู่นะครับในช่วงนี้แฟนอาจจะเซอร์ไพรส์หรือให้อะไรบางอย่างหรือว่าจะมีโชคดีๆมีข่าวดีๆให้เราได้ฟังประมาณนี้นะฮะแล้วก็เรื่องของ เรียนใครที่เรียนนะครับในช่วงนี้ มุมดาวการเรียนเด่นนะคนจะอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องการเรียนนะครับหรือว่ามีการเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับหรือว่าจะ บางทีฝึกฝนอะไรบางวิชาการบางอย่างกับเด่นในช่วงสัปดาห์นี้นะแล้วก็เรื่องลูกนะครับอันนี้ข้อดีเลยครับมีข่าวดีเกิดเรื่องบุตรนะครับช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเขาได้ถ้าเขามีปัญหาอะไรก็ตามเราสามารถช่วยเหลือดูแลบางอย่างได้แล้วก็ลูกก็จะเรียกว่ามีศักยภาพหรือมีอะไรดีๆให้เราชื่นใจนะฮะแต่ว่าข้อที่เราอาจจะหงุดหงิดบ้างคือ อาจจะเป็นเรื่องความเป็นระเบียบของลูกลูกนอนดึกลูกติดเพื่อนลูกติดโซเชียลประมาณนี้คือจริงๆมันก็เป็นหลายๆบ้านแต่ว่าเผอิญว่าคนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้อาจจะอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องราวเหล่านี้บ่อยหน่อยนะครับแต่ไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับเรื่องของ ต่อมาเรื่องของโชคลาภนะครับช่วงนี้โชคลาภมาจากยานพาหนะนะฮะอาจจะเป็นตัวเลขของยานพาหนะนะโอเคเนาะแล้วก็ คันไหนจริงๆบางคนมีหลายคันนะฮะก็สักคันนึงแหละนะถ้าดวงจะมีโชคคุณจิ้มคันไหนมันก็ถูกแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็อยู่แถวๆยานพาหนะของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ สุขภาพร่างกายครับวันนี้ช่วงนี้นะฮะสัปดาห์นี้ระวังภูมิแพ้ระวังเจ็บคอร้อนในนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวครับที่เพิ่มขึ้นหรือว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไขข้อหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ อะไรล่ะเงินและงานและความรักสุขภาพโชคลาภนะครับแล้วก็เลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขสามเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่แล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับมีสีน้ำเงินนะครับสีม่วงนะฮะสีเขียวครับแล้วก็สีดำครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับหรือเรียกๆคือสีชมพูนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เงินงานความรัก วันที่ดีนะครับนี่วันมีวันจันทร์นะครับวันพุธแล้วก็พฤหัสครับวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นั่นเองนะครับแล้วก็ครบแล้วเนาะทำบุญนิดนึงนะฮะใครที่มีโอกาสทำบุญทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพทำบุญที่เกี่ยวกับคนพิการทำบุญที่เกี่ยวกับ จะเรียกว่าถ้าวัดนะฮะซ่อมสร้างนะครับอะไรบางอย่างศาสนสถานบางอย่างในวัดนั่นเองนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะฮะบางทีอาจจะมีอะไรที่เราหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายสบายใจใช้รอยยิ้มนะครับรับรองว่าหลายๆอย่างมันจะหายแล้วก็ไอเดียบรรเจิดแล้วก็ปัญหาต่างๆจะหมดได้ไวนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะนะครับช่วงนี้มันเป็นพลังงานพิเศษให้กับเราครับสวัสดีครับ